บทที่ 3 第三课你的爱好是什么 งานอดิเรกของคุณคืออะไร 喜欢ชอบ 看 ดู มอง 的 ของ 还有 ยังมี 什么 อะไร 听音乐 ฟังเพลง 是 เป็น คือ 也 ก็ ด้วย
สวัสดีค่ะ 大家好
สวัสดีค่ะ 大家好 จีจีค่ะ
เจค่ะ
วันนี้จีจะมาสอนเกี่ยวกับงานอดิเรกเป็นภาษาจีนค่ะ 今天我要给大家教一些关于爱好。爱好คืองานอดิเรกนะคะ ถ้าจะบอกว่างานอดิเรกของคุณคืออะไร ก็ต้องบอกว่า你的爱好是什么？你的爱好是什么？你的爱好是什么？
เล่นอินเทอร์เน็ตกับอ่านหนังสือค่ะ
เล่นอินเทอร์เน็ตในภาษาจีนคือ上网上网อ่านหนังสือภาษาจีนคือ看书看书ถ้าจะตอบว่างานอดิเรกของฉันคือเล่นอินเทอร์เน็ตกับอ่านหนังสือก็ต้องตอบว่า我的爱好是上网和看书
เถอคืออะไรเหรอคะ
和ก็คือและกับนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างคำนั้น 你的爱好是什么？
我的爱好是上网和看书。
ถูกต้องแล้วค่ะ
你的爱好是什么？
我的爱好是跳舞和唱歌。跳舞คือเต้นนะคะ跳舞唱歌คือร้องเพลงค่ะ唱歌
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีดูทีวี
看电视看电视
เล่นเกม
玩游戏玩游戏
วาดรูปล่ะ
画画画画
ช้อปปิ้ง
逛街逛街
นึกไม่ออกแล้วอะ
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจที่จะเรียนรู้คำไหนก็มาข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe TTJJ ด้วยนะคะ
Dacă nici așa nu-ți place, eu mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi, viața mea are pile, pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom numai pentru tine.
บทสนทนา ภาษาจีน หน้าที่ 10 A คุยกับ B A 你喜欢看电影吗？ B 喜欢，电影是我的爱好。 A 是吗？ B 你的爱好是什么？ B 我喜欢听音乐。你喜欢听音乐吗？ B 我也喜欢听音乐。เรามาดูคำแปลในประโยคสนทนาที่เราเพิ่งได้ฝึกกันไปนะคะ A บอกว่า你喜欢看电影吗เขาบอกว่าเธอชอบดูภาพยนตร์ไหมนะคะ และ B เนี่ยก็ตอบว่า喜欢电影是我的爱好ก็เขาบอกว่าชอบภาพยนตร์เนี่ยก็คืองานอดิเรกของฉันนะคะ ต่อไป A ก็บอกว่า是吗ในประโยคนี้ก็จะแปลว่า ก็ประมาณว่าจริงๆหรอ หรือว่าใช่ไหมอะไร ต่อไปค่ะ B ก็ถามว่า你的爱好是什么ก็คือเขาถามว่างานอดิเรกของเธอเนี่ยคืออะไร A ตอบว่า我喜欢听音乐我喜欢听音乐เนี่ยก็คือฉันชอบฟังเพลง ต่อไปเขาพูดว่า你喜欢听音乐吗ก็เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็ถามว่าเธอชอบฟังเพลงไหมนะคะ ตรงที่มีประโยคคำถามก็คือจะมีสัญลักษณ์ของเครื่องหมายคำถาม แล้วก็จะลงท้ายด้วยคำว่ามาหรือคำว่า什么นั่นเองนะคะ ต่อไป B ตอบว่า我也喜欢听音乐我也喜欢听音乐ก็คือฉันก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จดคำแปลลงไปในหนังสือของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูการแต่งประโยคนะคะ ระหว่างประโยคคำถามและประโยคบอกเล่านะคะ นักเรียนก็ลองดูที่ครูเขียนว่าประธานกริยาแล้วก็ส่วนขยายนะคะ ในประโยคเนี่ยที่ครูเขียนประโยคคำถามมาให้นะคะ ก็จะมีคำว่า你的爱好นะคะ你的爱好ก็คืองานอดิเรกของคุณเนี่ยหรือว่างานอดิเรกของเธอนะคะคำกริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่าชื่อที่แปลว่าเป็นคือใช่นั่นเองนะคะ ส่วนคำขยายหรือคำปิดท้ายประโยคในคำถามเนี่ยก็คือคำว่า什么นะคะ รวมกันประโยคนี้ก็จะอ่านว่า你的爱好是什么แปลว่างานอดิเรกของเธอคืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะมาดูการแต่งประโยคบอกเล่ากันบ้าง พอมาเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เราจะใช้คำว่า我มาเป็นประธานนะคะ ส่วนคำกริยาที่เราใช้เนี่ยก็คือเราใช้คำว่า喜欢喜欢ก็แปลว่าชอบนั่นเองนะคะ แล้วส่วนขยายก็คือสิ่งที่เราชอบทำ เช่น อันนี้เขายกมาให้ก็คือ听音乐นะคะ ชอบฟังเพลงนั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถเอาคำศัพท์ในบทที่2เนี่ยมาเปลี่ยนใส่ในส่วนนี้ได้นะคะ ว่านักเรียนเนี่ยชอบทำอะไรนะคะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้า 14 ตามตัวอย่างที่ครูเขียนมาให้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า I how นักเรียนก็เขียนคำอ่านเป็นตัวพินอิน และเขียนคำแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนต่อไปหน้า 15 16 นักเรียนก็อ่านคำสั่งแล้วก็ทำตามคำสั่งได้เลยค่ะ ส่วนสุดท้ายให้นักเรียนนะคะ แต่งประโยคนะคะ ถามตอบ 3 ประโยคนะคะ โดยทำลงในสมุดคัดจีนได้เลยค่ะ วันนี้ครูก็มีเนื้อหาจะนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ